สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณช่องทางเข้าออกรถไฟฟ้า MRT สถานีสนามชัย ด้านหน้าก็คือมิวเซียมสยาม คลิปนี้ก็จะพามาเดินดูงาน Food Carnival อร่อยเอาเรื่อง จัดโดยเส้นทางเศรษฐีออนไลน์ และสื่อเครือมติชน จับมือพันธมิตรจัดงาน Food Carnival อร่อยเอาเรื่อง ยกขบวนร้านอาหารกว่า 40 ร้านดังมาไว้ที่นี่ในที่เดียว พร้อมเวิร์คช็อปและกิจกรรมดีๆ อีกมากมาย เริ่มงานวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 ตุลาคม 2568 สำหรับงาน Food Carnival อร่อยเอาเรื่อง ก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลอาหารดีที่สุด อร่อยที่สุด พร้อมเชิญชวนสายกินมาเดินช้อป เดินชิมอาหารหลากหลายสไตล์ กลางสวนสวยใจกลางกรุงเทพ ณ มิวเซียมสยาม ระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 ตุลาคม 2568 ก็จัดตั้งแต่ช่วงเวลา 12 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกา งาน Food Carnival อร่อยเอาเรื่องเต็มไปด้วยความอร่อยหลากหลายสไตล์ และรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นร้านเด็ดในตำนาน ร้านรางวัลการันตี ร้านเด็ดโซเชียล ร้านเชฟคนดัง ร้านเด็ดที่ไม่เคยออกงานที่ไหนมาก่อน รวมถึงร้านของหวานสูตรต้นตำรับ และเครื่องดื่มหลากหลายเมนู ทุกช่วงเย็นของทุกวันตั้งแต่เวลา 18.30 จนถึง 20.30 น.พบกับวงดนตรีสดด้วยเพลงไพเราะหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์ ให้ทุกคนได้นั่งฟังณลานสนามหญ้า มิวเซียมสยาม ตรงนี้ก็เป็นลานสนามหญ้านะครับ ภายใน พิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามนะ เราก็นำเครื่องดื่มนะครับ มานั่งรับประทานนะ นั่งสบายๆนะครับ ฟังดนตรีสด ที่ เล่นหลายแนวหลายสไตล์เลย นี่ก็เป็นค็อกเทลกุ้งนะครับ เดี๋ยวผมพาดูร้านค้าต่างๆนะ ที่เขามาออกร้านกันนะครับ มีมากมายเลย ของคาวของหวานนะ จัดกันมาอร่อยๆหลายร้านเลย เป็นเมนูใหม่ๆ ที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ เป็นร้านค้าที่โด่งดัง อันนี้พับสติ๊กคุณต่อย ผมพาเดินดูรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายมะม่วงนะครับ ก็เป็นร้านขายข้าวเหนียวมะม่วง นี่เป็นแปะก๊วย เดี๋ยวดูก่อนก็ขายแล้วนะครับ อ๋อ เป็นข้าวห่อใบบัวนะ ข้าวห่อใบบัวนะครับ เครื่องเขาเยอะเหมือนกันนะ กุ้งตัวใหญ่เลยนะครับ อันนี้นะ อันนี้ใบบัวนะครับ ห่อข้าวไว้ ถัดมาก็เป็นห่อหมก ห่อหมกนี่มี หลายแบบนะครับ อันนี้ใส่กะหล่ำนะ ถัดมาก็จะเป็นใส่ ใบโหระพานะครับ แล้วเลยมาหน่อยก็จะเป็นใบยอ ก็มีบางคนนะครับ ทานไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ชอบบางอย่าง บางคนก็ไม่ชอบ อย่างผมเนี่ย ผมก็ไม่ทานใบยอนะ ผมก็จะไปทาน ใบโหระพาอะไรพวกเนี้ยนะครับ นะครับ บรรยากาศร้านค้าก็จะตั้งอยู่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นซุ้มนะ เป็นซุ้มนะครับ หลังคาสีขาวบ้าง สีส้มบ้าง สีแดงบ้าง นอกจากนะครับ นั่งอยู่ด้านหน้าเวทีการแสดงดนตรีนะ ก็ยังมีจุดนั่งนะครับ พักผ่อนนะ บรรยากาศแบบสบายๆเลยนะ ด้านบนก็มีแสงไฟนะครับ มีโต๊ะให้เรานั่งรับประทานอาหาร ร้านค้าก็ตั้งอยู่เรียงรายนะครับ เป็นล็อกๆนะ เราก็สามารถเลือกดูได้นะครับ มีหลายอย่างเลยนะมากมายนะ อันนี้มีไก่ฉีกน้ำพริกนะครับ อันนี้เขา2อย่างเลยนะ จับคู่กันนะครับ รวมกันก็100 บาทนะ ก็มีหลายอย่างนะครับ ให้จับคู่ หมูตัวใหญ่มาก มีกุนเชียงด้วยนะครับ ถ้าเป็นข้าวก็80 บาทนะ อันนี้ก็เป็นเมนูนะครับเห็ดออรินจินะ มีชุดเล็ก99ชุดใหญ่ก็129 บาทนะครับเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะเห็ดออรินจิ มีตุ๊กตาน่ารักเลยนะเขาขายเป็นเหมือนแบบ เค้กนะครับ ความนุ่มที่ทำจาก ไข่ขาว บรรยากาศก็สบายๆเลยนะครับ ฟังเพลง เดินหาอาหารอร่อยทานนะครับ ของคาวของหวานมีมากมาย ก็มาเจออีกนะครับอันนี้ขาย ขนุนขาย มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง ขนมครกกรอบ บ้านแม่นะครับมาดูหน้าตาเป็นแบบไหนนะ ขนมครกกรอบนะครับนี่นะ เขาเป็นชิ้นบางๆนะครับ นี่กำลัง จัดให้ลูกค้านะครับหนึ่งกล่อง มีสองคนนะอีกคนหนึ่งหยอดนะอีกคนหนึ่งก็ใส่ขนมครกให้ลูกค้านะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะนี่นะเขากำลังหยอดอยู่นะครับเดี๋ยวดู วิธีการของเขานะ หน้าตามันก็แปลกๆนะมันจะเป็นชิ้นบางๆนะครับ หยอดลงไปนะ หยอดแบบปกตินะครับแต่ว่าตักออกมา หยอดแล้วก็ตักออกมานะครับให้มันเป็นแบบบางๆ นี่นะครับหยอดลงไปนะ อ๋อนะครับนี่อย่างนี้นะ หลังจากนั้นนะก็ต้องเอาไป ทำให้มันแห้งนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเหมือนว่าปิ้งมันนะให้มันแห้ง แล้วถึงจะให้ลูกค้าได้นะครับมันจะกรอบ ถัดมาก็เป็นก๋วยจั๊บนะ ก๋วยจั๊บเครื่องเยอะมากนะครับ นี่นะก๋วยจั๊บนะ อันนี้เส้นมันนะครับ มาถึงลุงใจไข่ปิ้งนะครับไข่ไก่2ลูกนะ20 บาทไข่เยี่ยวม้า15 บาท ลองเข้าไปดูนะครับโอ้โหโต๊ะเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเต็มๆนะ มีผู้คนนะครับเข้ามา ทานกันเยอะเลยนะ เขาจะเป็นแบบเหมือนไข่ลวกไข่ปิ้งเนี่ยแหละนะครับมีไข่ ไก่ไข่เยี่ยวม้าด้วย นี่นะครับคนตอกเนี่ยเขาอยู่ด้านในเลยนะ 3-4 คนเลยนะครับ ไม่งั้นไม่ทันนะ แล้วก็มีโต๊ะเรียงรายเลยนะครับรอบๆรู้สึกว่าจะ เต็มทุกโต๊ะเลย นี่นะครับลุงใจไข่ปิ้งเราสามารถเลือกระดับความสุกได้นะ มีหลายระดับนะครับเลือกเอานะ สุกมากสุกน้อย ทางเดินนะครับคนไม่แน่นมากนะบรรยากาศสบายในช่วงนี้ที่ผมเดินมานี่ก็ประมาณ1 ทุ่ม ประมาณ1 ทุ่มนะครับเดินสบายๆ เยือนสวนส้มโอนะครับ150 บาท นี่ถัดมา นี่ ทอฟฟี่เค้ก ทอฟฟี่เค้กอยู่ในกล่องนะครับเขามีราคาบอกนะ นี่นะครับมีนะ ราคาบอกจะเอาอะไรมีส้มโอก็มีทอฟฟี่เค้กก็มี จากทอฟฟี่เค้กนะครับก็เป็นนี่เลยขนมครกอันนี้เป็นขนมครกแบบเดิมๆเลยที่หยอดลงครกนะครับนี่นะ เป็นหน้าแบบ โบราณก็มีนะ หน้าโบราณคือพวกกะทินะครับ แล้วก็มีไส้ด้านในก็มี อันนี้คือขนมครกที่เราทานทั่วไปนะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็น ทองม้วนสด นี่นะครับ ทองม้วนสดนะทำกันสดๆเลย นี่ทองม้วน double ทองม้วน double นะครับมีตั้งแต่ราคา59 บาทนะ นี่ทองม้วนสดนะครับ59 บาทมีหลายราคาผมดูแล้วเขามีทองม้วนแบบ ปกติก็มีนะที่ไม่ใช่ทองม้วนสดนะ หรือว่าทองม้วนกรอบนะครับก็มีนะ นี่นะหน้าตาแบบนี้นะใส่ บนใบตองนะครับน่าทานมากๆเลยนะ บางท่านดูแล้วสนใจนะครับยังมีเวลานะโอ้มีเวลาเลยนะครับ วันนี้ผมลงคลิปเนี่ยวันเสาร์นะครับไปได้พรุ่งนี้ก็ยังไปได้นะวันอาทิตย์ก็ยังมีอยู่นะครับเนี่ย มาเดิน เที่ยวเล่นนะครับฟังเพลงทานอาหารอร่อยๆนะตรงนี้ก็เป็นขนมนางเล็ดนะครับ59 บาท ดูแล้วถ้าจะอร่อยนะครับอันนี้ แล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วย นี่นะครับขนมนางเล็ด บรรยากาศสบายๆเลยนะครับ เดินแบบชิวๆนะ คนไม่แน่นมากนะครับ ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับนำมาฝากกันในงาน Food Carnival อร่อยเอาเรื่อง ก็จัดที่มิวเซียมสยามตอนนี้ก็งานก็เริ่มแล้วนะ จนไปถึงวันที่ 5 ตุลาคม 2568 นะครับหลังลงคลิปนี้ ก็ยังมีงานอยู่นะครับให้ท่านไป ฟังดนตรีแวะชิมอาหารอร่อยๆนะครับข้าวหวาน การเดินทางนะครับนำรถมาจอดได้นะฝั่งตรงข้ามมิวเซียมสยามนะจอดได้นะครับ แล้วก็ เดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT นี่ก็สะดวกมากๆเลยนะ ก็มาขึ้นที่สถานีสนามชัย มาอยู่ด้านหน้ามิวเซียมสยามเลย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ